สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ตอนนี้ผมลงมา ยืนอยู่ในบ่อครับนะใกล้ๆเลย แต่ว่าลึกมากครับเสียว โอ้ยตกลงไปนี่เรียบร้อยพี่น้อง นี่ผมต้องนั่งครับกลัวหน้ามืด จัดเต็มอุ้มครับนะเจ้า313 D2GC โอ้บ่อหนึ่งงานแกขุดได้10 เมตรนี่ไม่ธรรมดาครับ ดูสิครับพี่น้อง ชั้นล่างเจอตับม้าแน่ครับ ตอนนี้ยังไม่แข็งนะ ถ้าเจาะลงไปอีกนี่แข็งแน่นอน แต่ถ้าสองงานนี่จะขุดได้ลึกกว่านี้ครับ ขูดขึ้นมาครับใช้ขูดเอานะหลักการไม่ได้ กดแรงครับ ขูดขึ้นมานิดๆก็เต็มพอดีครับ อ่ะ <laughs> ดำแถวบุรีรัมย์ก็ใช้ขอบ16ยาง 8.25 ครับ โอ้งานปากบ่อสบายมากครับ อ่ะเซะครับเซะ แต่งสโลป313 D2GC ก็คู่ปรับ104แล้วครับ ถามว่าเอ๊โฉมใหม่จะมาไหม น่าจะยังครับน่าจะยัง แกจัดได้ลึกจริงๆ วันนี้จะคุยเรื่องหางานเนาะ จะหางานหรือว่าหางานก็คุยไปแล้ว การรักษารถก็คุยไปแล้ว การหางานก็ เจาะในหน้าครับทุกหมู่บ้านเลยแล้วก็เพื่อนฝูง ญาติ คนที่รู้จักครับ จริงๆแล้วทำนำบัตรแจกก็ได้ครับนะ แจกทุกบ้านเลย เหมือนรถดูดสิ่งปฏิกูลครับหรือว่ารถดูดซ่วมเราเนี่ยจะแจกนำบัตรทุกบ้านเลยเวลาส้วมเต็มหรือว่า <laughs> ส้วมเต็มก็โทรหาครับอันนี้เหมือนกัน ถ้าเรามีนำบัตรแจกทั้งอำเภอครับ หรือว่าแจกทั้งจังหวัด ก็ได้เดี๋ยวเขามีงานขุดสระขุดอะไรเขาก็เรียกครับถือว่าดีครับทำนำบัตรแจกนะ การธุรกิจดินบางท่านบอกว่าออกรถขุดมาไม่มีงานทำไมจะได้มีงานหนึ่งก็คือแจกนำบัตรครับทั่วอำเภอเลย นะครับ สองก็สร้างเฟซขึ้นมานะครับสามก็ไปหาในหน้าตามหมู่บ้านนะครับโดยให้เขาหางานให้แล้วก็กินค่าคอม สี่ก็ติดป้ายหน้าบ้านครับ รับขุดดิน รับถมที่ ทั่วราชอาณาจักรก็ว่ากันไปครับ ก็เวลา ผ่านไปผ่านมา ใครผ่านไปผ่านมาก็ ติดตัวใหญ่ๆอาจจะเสียภาษีหน่อยไม่เป็นไรครับแต่เราก็ได้งาน แค่4ข้อนี่ก็น่าจะมีงานครับ ส่วนรถขุดเงินดีไหมก็ถ้ารถไม่เสียเงินดีครับงานเยอะก็เงินดี อย่างทีมงานมงคลฟาร์มนะครับ ทีมงานที่ขุดอยู่ใช้แคท เขาจะไม่ใช้รถระดับ200ครับใช้แต่120หรือว่า131 313แล้วก็103ประมาณนี้ครับ อย่าดูผลงานของ
นักเรียนเรียนนะคะคือเรียนเลือก
เชลเฟอร์ห้วยหน่อยครับนะ นี่ครับ
สบาย
สุดจัดครับสุดจัด
เรียนฟังไหม
แต่ตรงนี้ล้วงลึกมาก นี่ครับ เนี่ยผมยืนอยู่ใกล้ๆพี่น้อง ถ้าเวียนหัวเรียบร้อยเลย7 เมตรนี่ตรงนี้8 เมตรนี่ เขาเล่นถ้าเล่นลึกสุดบูมเนี่ยน่าจะได้ประมาณ4 เมตรครับ
ก็รู้เองคือว่า
ส่วน แม่ บางท่านก็ถามว่า มันจะหมดงานไหมถ้ามีรถขุดตราบใดที่ยังมีคนนะครับมีผู้คนอยู่ สร้างบ้านสร้างเรือนพัฒนาประเทศหรือว่ายังมีดินอยู่ ก็ยังมีงานขุดไปเรื่อยๆครับ จนชั่วนิรันดร์เลยครับนะ โอ้ เสียงมีหอนนิดๆครับมีหอนนิดๆ รุ่นนี้ไม่มีตัวดูดน้ำมันออโต้ไม่มีนะครับนะแล้วก็กล้องหลังก็ไม่มี นะครับนอกจาก Next Gen กับ GC มีครับนะ320ตัวใหม่ โอ้ชั่วโมงหนึ่งได้คนละ ชั่วโมงหนึ่งนี่เป็น10เที่ยวมั้งครับ สังเกตที่บุ้งกีครับค่อนข้างจะใหญ่ ถ้าเทียบกับค่ายอื่นนะ ระดับ103 104นี่ยกให้แคท แข็งมากครับเหล็กบุ้งกีเขา จะมีใบผ่าน ISO ปะตรงนั้นหรือเพจนะครับ การันตีได้เลย บุ้งกีหรือว่าบัตเก็ตที่ดีที่สุดน่าจะ Made in Italy ครับ อุ้มให้ดู ปั๊มตราว่าแคทเลย3,400,000ไม่มีดอกเบี้ยครับ รุ่นนี้นะรุ่นนี้ถ้าเป็น Next Gen ก็4.9 ล้านไม่มีดอกเบี้ย แต่ก็คุยกันได้ครับนะรถขุดไม่ใช่ว่าจะลดไม่ได้ ลองคุยดีๆมีลดเหมือนกันครับ นะครับ มีลดราคาเหมือนกัน ตัวนี้ถ้าซื้อสดก็น่าจะประมาณ3.2 ล้าน 3.3 ล้านน่าจะลดได้ รถใหม่ๆใช้ไปเหอะตัวนี้ก็ใช้ไปสัก 20,000 ชั่วโมงครับ หรือ10,000 ชั่วโมงก็น่าจะเริ่มจะคุ้มแล้วนะ10,000 ชั่วโมงก็ประมาณ5 ปี 5-6 ปีครับ อะไรแพงไหมแคทปัจจุบันก็ปกติครับ มีอาจจะส่วนใหญ่เขาจะเป็นอะไรแท้อย่างเหมือนฟันนะ ฟันแคทก็จะแท้ทน ไม่ค่อยได้ ผลิตอะไรของเทียมฮะ
ดันแล้วฝนจะตกแล้ว
โอเคเดี๋ยวขอเวลา1 นาที 2เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูฟอร์ดครับฟอร์ดดันดินกองหน่อย ที่เทครับที่เทเนาะเดี๋ยวไปดูกัน ครับสนใจก็เข้ามาดูได้ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์มีให้ดูหลากหลายปรึกษาได้เรื่องรถขุดเรื่องการทำมาหากินไม่จำเป็นต้องทำรถขุดครับขายก๋วยเตี๋ยวก็รวยได้ นะครับ ขายขี้อย่างด้วยได้เลยพี่น้องรถดูดซ่วมครับ175สนใจก็ ติดต่อได้ครับแคทเมโทรเมโทรแคท จบด้วย 313 D2 GC 13 ตันครึ่งครับ เครื่องยนต์รหัส C 4.4 4 สูบเทอร์โบ100แรงม้า ใบแท็ก 70 เซน roller 6 ตัว carrier 1 ตัววงกี่ 0.65 ลูกบาศก์เมตร ราคาอยู่ที่ 3,400,000 บาทครับอ้าว ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ